สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับครูหนูในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆเรียนรู้เรื่อง การออกแบบและประดิษฐ์อุปกรณ์การแสดง ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ถ้าพร้อมแล้วไปดูเนื้อหากันเลยค่ะ การออกแบบฉากการแสดง ฉากที่ออกแบบจะสื่อความหมายหรือสร้างบรรยากาศให้เข้ากับชุดการแสดงได้ดี เด็กๆสังเกตภาพตัวอย่างนะคะ รูปด้านบนเป็นรูปของการแสดงเรื่องรามเกียรติ์ ฉากที่ใช้จะมีความวิจิตรงดงามตระการตา มีความละเอียดละเมียดละไม ส่วนฉากการแสดงในรูปตัวอย่างด้านล่าง จะมีความทันสมัยมากขึ้น ความสัมพันธ์กับการแสดง เราควรออกแบบฉากให้สัมพันธ์กับชุดการแสดงค่ะเด็กๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีและส่วนประกอบต่างๆ ที่จะส่งเสริมให้ชุดการแสดงนั้นมีความโดดเด่นสวยงาม เราจะต้องดูองค์ประกอบโดยรอบของเวทีกับชุดการแสดง การคุมโทน แสงไฟ การจัดวางตำแหน่งต่างๆ ให้ดูสมดุล สมบูรณ์ ต่อมาหัวข้ออุปกรณ์ประกอบการแสดง หนึ่ง จะต้องสอดคล้องกับเนื้อหาหรือชุดการแสดง อุปกรณ์จะต้องมีความสัมพันธ์กับชุดการแสดงไม่ว่าจะเป็นเนื้อเพลงหรือท่ารำประกอบ จะต้องมีความหมายสอดคล้องกับชุดการแสดง เช่น ภาพตัวอย่าง การแสดงเซิ้งสวิง ผู้แสดงก็จะต้องถือสวิง และรำประกอบตามเนื้อเพลง ความสัมพันธ์กับการแสดง อุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงนั้นจะต้องมีความเหมาะสมกับเครื่องแต่งกายของผู้แสดงนะคะเด็กๆ มีลักษณะเป็นไปในทิศทางเดียวกัน และมีความผสมผสานกลมกลืนกันค่ะ เด็กๆดูภาพตัวอย่างนะคะ ภาพที่หนึ่ง รูปรามเกียรติ์ การแสดงก็จะต้องมีความสีสันสวยงาม ละเอียด ตัวอย่างที่สอง การแสดงเซิ้งสวิง ก็จะต้องถืออุปกรณ์ประกอบการแสดง และแต่งกายให้สอดคล้องกับภาคอีสาน ตัวอย่างที่สาม การแสดงเซิ้งแหย่ไข่มดแดง นักเรียนสังเกตนะคะว่าอุปกรณ์ประกอบการแสดงก็จะต้องมีความทะมัดทะแมงในการจับและถือ ตัวอย่างการแสดงที่ใช้อุปกรณ์ประกอบการแสดง เซิ้งสวิง ผู้แสดงต้องถือสวิง ฟ้อนเล็บ ผู้แสดงต้องสวมเล็บในการร่ายรำ ต่อมาตัวอย่างการแสดงระบำกรับ ผู้แสดงก็จะต้องถือกรับในการแสดงนะคะ แล้วก็ฟ้อนเทียน ผู้แสดงจะต้องถือเทียนประกอบการแสดง และตัวอย่างสุดท้าย การแสดงระบำฉิ่ง ผู้แสดงก็จะต้องถือฉิ่งประกอบการแสดงนะคะเด็กๆ เนื้อหาของเราก็จบลงไปแล้วนะคะเด็กๆ ทีนี้ครูหนูจะให้เด็กๆทบทวนความรู้ด้วยการทำใบงานที่สองส่งคุณครูค่ะ เด็กๆ จะต้องจับคู่ภาพการแสดงและก็อุปกรณ์ประกอบการแสดงให้ถูกต้องและสัมพันธ์กัน เสร็จแล้วอย่าลืมถ่ายรูปส่งกลับมารับคะแนนกับคุณครูนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย